พามาชมบ้านพักที่ทำการอุทยานแห่งชาติสิรินาถภูเก็ตนะฮะ ที่เลือกสถานที่แห่งนี้ก็คือ ใกล้สนามบินภูเก็ตนะ แล้วก็ติดกับทะเลนะเพราะว่าต้องการให้ลูกได้เล่นน้ำทะเลในตอนเย็นที่นี่อีก1วันนะ ก็เป็นห้องพักที่สะอาดแล้วก็ ราคาไม่แพงนะ ก็ลักษณะของอาคารก็หลังหนึ่งมี3ห้องนะ
น้องวันน้องไปน้องวันไม่ขับรถมาส่ง
บริเวณก็ร่มรื่นนะมองไปด้านหน้าก็จะเห็นทะเลอยู่ตรง ฝั่งตรงข้ามนั่นเลยนะ ห้องพักก็จะเป็นห้องริมสุดนะ ก็จะมีเบอร์ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในแต่ละห้องเลยนะ บ้านหลังนี้ชื่อบ้านทิวสนนะห้องที่4นะ เปิดเข้ามาด้านในก็เห็นเตียงอยู่3เตียงเรียงกันเลยนะ ก็ถือว่าเป็นห้องที่กว้างขวางและดูสะอาดมากนะ
นอนเตียง เตียงนุ่มมาก
ห้องละพัน
มันเป็นเตียงเหมือนเป็นเตียงเกรดดี มัน เตียงเกรดสปริงมันเป็นเตียงเกรดดีเหรอ เป็นเตียงเกรดดีไหมพ่อสปริงอ่ะ
ห้องละพันมี3เตียง ของกรมอุทยานนะ ยังไงนี่ไม่รู้
มันมีสปริงอ่ะมันมีสปริง
เตียงสปริง
มันเกรดนี้มันแหละ
โหดีมากครับ แต่
แล้วขออยู่ตรงกลางนะ
ห้ามเอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาบริเวณบ้านพักนะ เช็คเอาท์ก่อนเที่ยงนะ ก็มีการน้ำร้อนนะมีทีวีนะ มีไฟฉายสำหรับไว้ส่องดูพวกปูที่ทะเลในตอนกลางคืนด้วยนะ แล้วก็มีชากาแฟไว้บนตู้เย็นนะ ในตู้เย็นก็มีน้ำเย็นอยู่3ขวดนะ อันนี้ตู้เสื้อผ้ามีไม้แขวนแน่ มี terrace ต่อไปด้านนอก โอ้สวยงามฮะ
มีเด็กด้วยนะ AY
ถังขยะห้องน้ำ
อยากลองกินกาแฟดูค่ะ
ห้องน้ำก็แยกส่วนแห้งส่วนเปียกนะแล้วก็ดูกว้างขวางสะอาดดีนะ
พ่อมีโอวัลตินไหม
เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ เหมาะสำหรับ ครอบครัวที่ต้องการพักผ่อนติดกับทะเลนะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะแค่ 1,000 บาทต่อคืนนะ สนใจก็ติดต่อจองทางอินเทอร์เน็ตได้นะ ภูเก็ตมีหลายเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะก็พยายามจะทำให้ครบทุกมิติในเรื่องของเมืองภูเก็ตนะฮะ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ